ครับ
ห้องที่เลือกไม่ได้สายห้าอ่ะคุณก๊อฟสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
คุณก๊อฟตอนนี้อยู่ไหนครับ
ครับผมแถวตลิ่งชันครับ ใช่ครับผม
ตลิ่งชัน โอเคคุณก๊อฟตลิ่งชันมาพร้อมกับเรื่องราวที่มีชื่อว่าห้องที่เลือกไม่ได้เป็นห้องของคุณก๊อฟเองเลยไหมคะ
อืม ที่ตลิ่ง อืม
งั้นเดี๋ยวขอเล่าเลยเนาะ
ได้ได้
ได้ค่ะ
อันนี้อาจจะต้องย้อนกลับไปนิดหนึ่งน่าจะสัก10 กว่าปีที่แล้วแล้วครับ
ครับ
สมัยก่อนตอนที่ก๊อฟเองเนี่ยยัง ทำงานเป็นผู้สื่อข่าวเป็นนักข่าวสายท่องเที่ยวอะครับ
ครับ
อืม
ชีวิตหลักๆก็จะแบบเดินทางไปจังหวัดนู้นจังหวัดนี้อะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
เคสเนี้ยที่เจอเลยเนี่ยมันจะเป็นการเดินทางไปที่จังหวัดจันทบุรีครับตอนนั้นก็จะมีเหมือนเป็นงานแบบงาน Jewelry Fair อะไรเงี้ยที่เป็นขึ้นชื่อของเขาอยู่แล้วเราก็โอเคเดินทางไปทำข่าว
ครับ
อืม
ทีนี้เหตุมันเกิดตรงที่โรงแรมเนี่ยแหละครับที่เราจะต้องไปพักอือฮึพอเราไปถึงโรงแรมปุ๊บก็เคลียร์ที่พักกันปกติเวลานักข่าวไปครับเขาก็จะแบ่งเตียงนอนกันโอเคของก๊อฟก็จะได้นอนกับพี่นักข่าวอีกคนหนึ่ง
อืม
อืม
ห้องก็คืออยู่ชั้น10เราก็ไปถึงปุ๊บเตรียมเอาของขึ้นไปเก็บก๊อฟกับพี่คนก็เดินขึ้นไปห้องเนี้ยมันจะแปลกอย่างหนึ่งคือเวลาเข้าไปปุ๊บ มันจะมีความรู้สึกบางอย่างว่ามันน่ากลัวแปลกๆดีแต่ว่ายังไม่รู้คืออะไร
อืม ค่ะ
ยิ่งเข้าห้องน้ำเนี่ยมันจะรู้สึกขนลุกทั้งตัวเลยไปถึงเราก็ยังไม่มีอะไรก็โอเคเคลียร์ของนู่นนี่นั่นออกมาก็ไปทำงานปกติครับก็คือกลับมาตอนนี้จะเป็นตอนค่ำแล้วเพราะว่าเราแบบ
อืม
ต้องไปสัมภาษณ์แหล่งข่าวทั้งวันเลยอะไรเงี้ยมันใช้เวลาพอสมควร
ครับ
เหตุมันเกิดตอนที่ ตอนแบบกำลังเข้านอนไปแล้วเงี้ยครับ
อืม
มันมีความรู้สึกว่า ตอนนั้นมันเหมือนจะแบบกึ่งหลับกึ่งตื่นแต่ว่าสภาพที่ก๊อฟเห็นเนี่ยก็คือทุกอย่างเหมือนเดิมนะครับเป็นห้องปกติเลยแต่ว่าพี่เตียงข้างๆเนี่ยก็จะเป็นเตียงคู่เนาะ
อืม อืม
ก็เขาก็หลับไปแล้วโอเคแต่สิ่งที่มันไม่ปกติสำหรับก๊อฟก็คือ บรรยากาศห้องมันแปลกไปครับมันจะแบบดูอึดอัดเสียงมันจะเงียบๆแล้วมันจะแบบเอ๊ะ มันดูแปลกๆด้วยความที่มันกึ่งหลับกึ่งตื่นแล้วเนี่ย สิ่งที่ก๊อฟเห็นก็คือเหมือนมีใครเอากระเป๋าเรามาเทครับเหมือนเทของออก
อืม
ทั้งสองคนเลยครับทั้งของก๊อฟทั้งของพี่เลยแล้วก็เอ๊ะเราก็ไปคุยกันว่าเอ๊ะใครมาแกล้งหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
ก็คุยกันไปสักพักพอก๊อฟหันกลับไปตรงเตียงก็คือตรงห้องน้ำ
ค่ะ
มันจะอยู่ติดห้องน้ำเลยก๊อฟจะเห็นผู้หญิงหนึ่งคนมาเป็นแบบในชุดสีขาว
อืม
แล้วก็ ผมประมาณประบ่านิดหนึ่งแต่ว่าสิ่งที่มันทำให้ก๊อฟรู้สึกตกใจมากก็คือหน้าเขาจะเละๆเป็นเลือดเลือดนิดหนึ่งครับ
อืม
หลังจากก๊อฟหันไปเจอเขาแล้วปุ๊บเหมือนเขาพุ่งเข้ามาหาเรา
อืม
เราก็ตกใจแบบอันนั้นตกใจสุดขีดแล้วทีนี้ภาพมันก็ตัดมาอ้าว นี่เราฝันไปนี่หว่าอะไรเงี้ย
อืม
โอเคภาพตัดมาคือเราอะนอนอยู่บนเตียงอะมันคือความฝันแล้วก็โอเคไม่เป็นไรก็แค่ฝันร้ายแต่ทีนี้พอจะลุกไปเข้าห้องน้ำมันลุกไม่ได้ครับ มันเป็นอาการแบบผีอำอะครับ
อืม อืม
ประมาณนั้นก็แบบอึกอักอึกอักกันอยู่ไม่ก็ไม่รู้ว่านานประมาณเท่าไหร่อะไรเงี้ยอ่ะก็หลุดพอเราก็ลุกมานั่งพักปุ๊บมันนึงมันก็ รู้สึกว่ามันใกล้จะสว่างละพี่นักข่าวอีกคนเขาก็ตื่นมาเห็นเขากำลังนั่งอยู่เขาบอกโอ้ดีจังเลยก๊อฟตื่นเช้าอะไรเงี้ย <laughs> ก็บอกพี่ว่าโอ้พี่ เจอขนาดนี้อะไรก็เล่าให้เขาฟังเขาก็บอก เหมือนพี่เลยเมื่อคืนอ่ะพี่นอนไม่ได้ทั้งคืนเลยพอนอนปุ๊บมีคนมาดึงผ้าห่มแล้วก็ตกไปอยู่ข้างล่างเตียงพี่ต้องลุกมาดึงผ้าห่มกลับเนี้ยทั้งคืน
อืม
อาเขาก็โดน
ใช่ใช่แต่ว่าเขาโดนเบากว่าเขามากพอก็นั่งคุยกันเรื่อยๆก็ไม่นอนต่างคนต่างไม่นอนก็เริ่มกลัว มันเริ่มเช้าแล้วพอเช้าปุ๊บเราก็ดูว่า วิวตรงนี้มันดีนะมองลงไปตรงหน้าต่างเห็นลานจอดรถรู้สึกว่าลมมันจะดีครับก็อยากเปิดหน้าต่างรับลมทีนี้เราก็กำลังจะเดินไปเปิดหน้าต่างเอ๊ะมันเปิดไม่ได้เหมือนเขาล็อก
อืม
ก็ไม่เป็นไรก็ไม่ได้ติดใจแล้วก็ทำภารกิจของเราไปเรียบร้อยก็เดิน
ครับ
ออกมาที่เจอแม่บ้านพอดีเขามาเก็บของนู่นนี่นั่นแล้วก็ถามพี่แม่บ้านครับ รบกวนไปเช็คที่ห้องให้หน่อยหน้าต่างมันแบบเปิดไม่ได้อะไรเงี้ยเขาก็บอกว่าอ๋อเขาล็อกไว้จากข้างนอกกันคนโดดลงไปแล้วป้าแม่บ้านเดินไปเลยในใจกับผมก็คือ
อืม
กันคนโดดลงไปแสดงว่า มัน
มัน
เคยมี
ต้องเคย
ต้องมีเออใช่ไหม
คนโดดลงไป
จังหวะนั้นก็แบบงงๆแล้วก็พยายามแบบ เดี๋ยวก็ไปเจอพนักงานก็ถามแล้วกันก็คืออ่ะเราก็ลงไปรวมกับนักข่าวคนอื่นข้างล่างก็ห้องอาหารนะครับก็ไปเจอ PR นู่นนี่ก็คุยกันพยายามถามทุกคนที่แบบ
อืม
PR รู้ไหม น้องพนักงานรู้ไหมอะไรอย่างเงี้ยครับก็บอกอ๋อไม่มีเลยค่ะหนูมาไม่ทันนู่นนี่นั่นอ่ะไม่เป็นไรก็คือเดี๋ยววันนั้นอ่ะเขาจะต้องออกไปแหล่งข่าวอีกที่หนึ่งก็คือเดินกันไปที่ลานจอดรถไปขึ้นรถอย่างเงี้ยพอดี
อืม
เห็น คุณลุงรปภครับอยู่ตรงลานจอดรถแล้วมันตะหงิดตะหงิดใจก็ไม่รู้ก็ว่าเขาน่าจะอยู่มานานก็เลยถามเลยว่าคุณลุงครับไอ้ห้องเนี้ยพอดีมันตรงกับห้องเขาพอดี
อืม
ห้องเนี้ยมีอะไรหรือเปล่าอะไรเงี้ยคุณลุงก็แบบทำหน้านิ่งๆแล้วก็หันมาว่า น้องเจอเหรอครับอะไรเงี้ย
ถามเหมือนน้ำเสียงปกติไหม
ใช่ใช่ปกติเลยครับก็บอกน้องเจอเหรอครับอะไรเงี้ย
อ
อืม
ืม
ก็เลยเล่าให้เขาฟังว่าเจอประมาณนี้เสร็จแล้วเขาก็ทำหน้างงๆแบบ
ค่ะ
มันก็5-6 ปีแล้วนะครับยังอยู่อีกเหรออะไรเงี้ย
อืม
อื มมีลุง
พูดเหมือนให้ถามต่ออ่ะ
เออ อยากเอาปากกาจิ้มตาลุงจังเลย
เออ แล้วยังไงต่อ
แต่ว่าผมก็เลยถามลุงว่ามันเกิดอะไรขึ้นอะไรเงี้ยครับคุณก็ได้ความมาจากคุณลุงรปภว่าจริงๆแล้วห้องนั้นอ่ะ
ค่ะ
แต่ก่อนมันเคยมีเหมือนแบบฝรั่งพาผู้หญิงไทยมา แล้วทีนี้ไม่รู้ว่าทะเลาะกันอีท่าไหนก็ไล่ผู้หญิงออกไปข้างนอกแล้วก็แบบ
ครับ
อืม
ล็อกห้องไว้แล้วเหมือนผู้หญิงอ่ะพยายามจะเข้าไปในห้องให้ได้ก็เลยไปปีน เข้าไปอีกห้องหนึ่งห้องข้างๆครับแล้วปีนหน้าต่างพยายามจะเข้ามาห้องตัวเองอะไรเงี้ย
อืม
อา
ค่ะ
แล้วเขา ร่วงลงมา
อ๋อนี่จุดเริ่มต้น
ใช่แต่ทีนี้ความพีคมันคือก๊อฟต้องอยู่นั่น2 คืนนะครับ
แล้วคืนที่เหลือทำยังไงคะ
คืนสองอะ
คือก๊อฟพยายามให้ PR เขาแบบเอ้ยรบกวนเปลี่ยนห้องให้หน่อยไหมครับมีห้องอื่นไหมแล้วก็บอกสิ่งที่เราเจอก็ไปเช็คให้แล้วก็บอกคุณก๊อฟโทษทีนะครับพอดีห้องเต็มค่ะมันเป็นเทศกาลอะไรเงี้ย
อืม
เราก็แบบอ่ะไม่เป็นไรก็เดี๋ยวคืนนี้ เราพยายามอ่ะสัมภาษณ์แหล่งข่าวอะไรให้จบไวๆแล้วก็กลับมาแบบหน้าโรงแรมมันจะมีแบบเป็นลานเบียร์อะไรเงี้ยเราก็ จะอาศัยแบบ ดื่มให้เยอะนิดหนึ่งแล้วก็
ยอมใจเหรอ่ะก๊อฟ
เอาประมาณนั้นเลยแต่ทีนี้ความพีคของมันอีกก็คือด้วยความที่แหล่งข่าวคนนี้เขาเป็นแบบ เหมือน ผู้มีอิทธิพลรายใหญ่ในจันทร์อะไรเงี้ยเขาจะบอกมีความคุยนานมากๆแล้วก็แบบ
ครับ
คุยเพลินจนลานเบียร์ปิด
อืม
อืม
แล้วก็ประมาณ 4 ทุ่มแล้วอ่ะโอเคจนพี่คนอ่ะที่นอนด้วยเขาบอกเอ้ยก็เดี๋ยวพี่ขึ้นห้องไปนอนก่อนละเขาก็ถามพี่เขาตรงๆเลยเอ้ยพี่ไม่กลัวเหรออะไรเขาบอกไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวเราก็แบบทำบุญให้เขาก็น่าจะจบอะไรเงี้ย
อืม
อ่ะเขาก็แบบอ่ะไม่เป็นไรงั้นเดี๋ยวก็คุยแป๊บนึงเดี๋ยวไปละทีนี้อ่ะต่างคนก็ต่างแยกย้าย ก๊อฟก็ตามขึ้นไปก็ทำธุระปกติอะไรเงี้ยก่อนจะเข้าห้องนะครับอันนี้ก็ พนมมือไหว้เลยก็บอกเขาว่าเอออย่ามาหลอกกันเลยอะไรเงี้ยเดี๋ยวกลับไปเดี๋ยวทำบุญให้นะชุดใหญ่
อืม
อืม
ก็ว่าไป
ค่ะ
ครับ
เหตุการณ์มันก็แบบมันก็ไปปกติเลยครับก็คิดว่าเออคืนนี้ไม่น่าจะมีอะไรละ
อืม
แล้วก็อ่ะเข้าห้องน้ำทำนู่นทำนี่ออกมาอ่ะดูทีวีอ่ะปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บไป พอได้ประมาณแบบ เที่ยงคืนกว่าจะตีหนึ่งละก็ว่าเออเริ่มง่วงเดี๋ยวจะนอนละ
อืม
ไอ้ตาพอกำลังจะนอนปุ๊บตามันเหลือบเห็นเป็นเหมือนมันเป็นกลุ่มควันสีดำๆอะครับอันนี้เห็นด้วยตาเปล่าๆเลยไอ้กลุ่มควันอันเนี้ยมันลอยผ่านหน้าเราไปแล้วก็หายเข้าไปในกำแพงก็คือแบบโอ้โหกลัวมากกลัวก็บอกไม่เป็นไรถ้ามาอย่างนี้ก็ไม่นอนก็ได้ก็เลยเปิดทีวียันเช้าเลยเหมือนเดิมครับพี่เตียงข้างตื่นเช้ามาก็ตื่นเช้าอีกแล้วก็เล่าให้ฟังว่าเจออะไรบ้างประมาณเนี้ยครับ
กำลังจะถามว่า
แต่ว่า
อืม
คนที่นอนกับคุณก๊อฟด้วยในคืนที่สองเขาก็ไม่โดนใช่ไหมคะที่บอกว่าตื่นเช้ามาเจอกัน
ไม่โดนครับใช่คืนที่สองหลับสบายมากแต่ว่าเป็นกอล์ฟที่ตกตื่นใหม่
อื ม อ๋อ
อื ม
ประมาณนั้น
อืมอืมอ่ะอีกสักเรื่องหนึ่งแล้วกันคุณก๊อฟเห็นบอกว่ามีเรื่องเล่าตอนทำสารคดีมาฝากอีกเรื่องหนึ่งด้วย
ใช่ครับ อ๋อ อ๋อใช่ครับตอนนั้นจะเป็นไปถ่ายน้ำตกที่สูงที่สุดในประเทศไทยครับมันจะอยู่ที่อุ้มผาง
ครับ
อืม
ทีนี้ด้วยความที่มันอยู่บนเขาครับมันก็ต้องใช้เวลาประมาณแบบ2 คืนในการแบบเดินไปแล้วก็เดินเท้าไปแล้วก็เดินกลับอะไรเงี้ย
โอ้โห
พวกผมก็จะเป็นกลุ่มแรกๆที่ได้เข้าไปถ่ายทีนี้ทางมันยังเป็นแบบทางที่ เหมือนเป็นทางคนเดินแบบคนเดียวอะครับ
ครับ
อืม
มันก็คือป่าเลยก็คือ
อืม
ตอนเดินขึ้นเนี่ยไม่มีปัญหาเลยแต่ทีนี้มันจะเจอเคสตอนที่เดินกลับอะครับเพราะว่าด้วยความที่เราขึ้นไปสูงมากมันจะต้องเดินลงลัดไหล่เขามาเรื่อยๆอย่างเงี้ยครับ
ครับ อืม
แล้วด้วยความที่ก๊อฟเนี่ยจะต้องแบกกล้องไปนะมันก็จะใช้เวลาแบบถ่ายนู่นนี่นั่นนานหน่อยพอเราเดินมาปุ๊บเหมือนกันเลยครับก็คือแบบป่ามันจะแบบผิดปกติเหมือนมันเงียบไปหมดเลยครับปกติถ้าเคยเข้าป่าป่ามันจะแบบมีเสียงนกร้องมัน
เสียงแมลงเสียงจุกจุกจิกจิกอ่ะ
ใช่ใช่แต่เคสที่ก๊อฟเจอเนี่ยก็คือพอจะเจอปุ๊บป่ามันเงียบไปหมดเลยไม่มีเสียงอะไรเลยครับก็คือสิ่งที่เจอก็คือชุดที่เดินอยู่นำหน้าก๊อฟก็จะหายไป
ครับ
อืม
ชุดข้างหลังมันแบบปกติจะได้ยินเสียงกันเนี่ยก็จะหายไปก็จะเหลือแต่ก๊อฟคนเดียวแหละ
วาย
มันก็จะรู้สึกวังเวงทีนี้ไอ้คนหายไม่เท่าไหร่แต่ว่าทางที่ก๊อฟเดินมาตลอดมันหายครับ
อืม
อืม
เฮ้ย
ใช่ใช่มันหายไปเลย ก็ไม่รู้ทำไมก็เลยเดินตรงอย่างเดียวเลยครับตรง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 เสร็จปุ๊บ
อืม
มันเริ่มมีกิ่งไม้ล้ม เริ่มมีแบบใยแมงมุมเริ่มมีเถาวัลย์
อืม
เราก็แบบเอ๊ะอันนี้ไม่ใช่ละ ก็เลยแบบตั้งสตินิดนึงแล้วก็เดินวนหันหลังกลับมาเลยครับ กลับมายืนอยู่ได้แป๊บหนึ่งอ่ะเราก็ได้ยินเสียงกลุ่มข้างหลังเดินมา เขาก็ถามเอ้ยก๊อฟหยุดรออะไรก็บอกอ๋อแบบก็ถ่ายรูปปกตินี่แหละอะไรเงี้ยก็อ่ะเขาก็เดินผ่านไปแล้วก็ step เดินนะครับเขาก็เดินถ่ายรูปไปเรื่อยๆในใจเราคิดแค่ว่าอ๋อสงสัยคงหลงทางเลยเฉยเพราะว่ามันป่ามันทึบมากอะไรเงี้ย
อืม
อืม
ต่อมาแป๊บเดียวไม่เกิน10 นาทีเป็นเหมือนรอบแรกเลยครับก็คือชุดข้างหน้าก็หายไป ชุดข้างหลังก็แบบไม่มีเสียงละป่าก็เงียบแล้วคราวนี้ก็คือทางหายเหมือนเดิมอ่ะก็เลยอ่ะหายละเป็นเหมือนเดิมรอบสองก็เลยเดินตรงแบบ ไม่รู้ไปทางไหนก็คือเดินมั่วๆไปเลย
อืม
ก็เดิมเลยครับก็ไม้ล้ม ใยแมงมุมเถาวัลย์นู่นนี่นั่นซึ่งมันไม่มีทางคนเดินแล้วที่สุดก็คือเดินไปปุ๊บมันเป็นหน้าผาละก็ไม่
อืม
อืม
น่าใช่ ก็เลยเดินกลับมาครับ พอเดินกลับมาปุ๊บเหมือนยืนคุยกับตัวเองพักหนึ่งว่าเอ๊ะตกลงมันอะไรวะอะไรเงี้ยเขาก็เหลือบไปเห็นมีคนเอาไม้เหมือนเป็นไม้ไผ่เวลาเดินป่าเขาจะชอบมีไม้ยาวๆอันหนึ่งเดินค้ำไปอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
ครับ
ก็จะเป็นเอ๊ะอันเนี้ยปักไว้แล้วก็มีหมวกใครก็ไม่รู้ เหมือนครอบตรงไม้ไว้เงี้ย
อืม
อืม
ก็ โอเคเขาคงบอกทางเราเอ๊ะทางอยู่นี่นี่หว่า เราก็เห็นทางแล้วเราก็เลยเดินกลับมาตามทางนู่นนี่นั่นก็อ่ะไม่มีอะไรละก็มารวมกันนับคน ว่าอ่ะทริปนี้มาครบใช่ไหมอ่ะคนสุดท้ายมาหรือยังอะไรเงี้ยครับก็กำลังจะแยกย้ายแล้วพอดีก็นึกขึ้นได้ว่า มันมีคนปักหมวกไว้นะครับพี่ไอ้ใครที่มาสุดท้ายเก็บหมวกมาหรือเปล่าอะไรเงี้ย
อืม
คือพอหมดคำก็เขาก็หันหน้ามองกันพี่เจ้าหน้าที่ก็งงว่าใครปักไว้ แล้วก็ถามกันทั้งทริปเลยว่ามีใครปักหมวกไว้หรือเปล่าอะไรเงี้ยสรุปก็
อืม
อืม
คือไม่มีใครปักหมวกไว้สักคนนึงเลยครับแล้วไอ้สิ่งที่ก๊อฟเจอมันคืออะไร
อังคารคลุมโปง